สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะ
この美しい風景、そばに誰もいない以上、
แล้วก็สำหรับในวิดีโอวันนี้นะฮะเราจะมา
私の時計を引き立たせる。
อัปเดตไกด์กิจกรรมกันอีกแล้วเนาะซึ่งกิจกรรมฮะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยในวันนี้ฮะมีชื่อว่ากลิ่นหอมจากทางตะวันตก การค้นหาในแดนเหนือฮะเรียกได้ว่าชื่อค่อนข้างยาวเลยฮะกิจกรรมนี้ฮะเคยเข้ามาแล้ว1ครั้งฮะรอบนี้กลับเข้ามาอีกฮะเราจะเรียกสั้นๆฮะง่ายๆเลย ก็คือกิจสร้างเครื่องปรุงรสแบบพิเศษฮะให้เราไปปรุงรสอาหารกันเนาะเดี๋ยวกิจกรรมนี้จะเล่นยังไงจะเป็นยังไงนะฮะผมจะพาไปดูกันที่หน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะฮะและก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะฮะก็รบกวนขอฝากสปอนเซอร์ร้านรับเติมเกมร้าน Easy Card ไว้ด้วยนะฮะที่จะเติมเกม Genshin ให้กับเพื่อนๆฮะได้ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนฮะไม่ว่าเติมผ่าน ID Password หรือว่าเติมผ่าน UID ฮะราคาแพ็คก็ตามภาพได้ขึ้นให้ตรงนี้นะเพื่อนๆสามารถเลือกเติมได้ตามสะดวกเลยฮะที่สำคัญฮะทางร้านเนี่ยได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายฮะปลอดภัยไม่โดน refund อย่างแน่นอนฮะลิงก์ก็อยู่ทางใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนั่นเองนะฮะ โอเคนะตอนนี้แล้วก็เข้ามาอยู่กันที่หน้ากิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งกิจกรรมตรงนี้เนี่ยจะมีเวลาให้เล่นฮะอยู่ที่10วันด้วยกันและก่อนที่เราฮะจะเข้าไปเล่นกันเนี่ยเราจะมาดูกันที่คำอธิบายกิจกรรมกันก่อนฮะสำหรับเงื่อนไขการเข้าร่วมนะฮะเพื่อนๆเนี่ยจะต้องมีแรงผจญภัยเลเวล20หรือว่ามากกว่าขึ้นไปนะฮะจึงจะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมอันนี้ได้ฮะแล้วก็เมื่อเพื่อนเนี่ยมีแรงผจญภัยฮะ28หรือว่ามากกว่าขึ้นไปฮะไปทำ quest ฮะการน้ำชาแล้วสามารถฮะเอาอาหารเนี่ยที่เราปรุงฮะเรียบร้อยแล้วไปให้ตัวละครในการน้ำชาชิมได้ฮะแล้วมันจะได้ค่าความสนิทเพิ่มขึ้นด้วยเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็สำหรับในส่วนต่อไปฮะเราจะเริ่มเปิดกิจกรรมกันแล้วฮะวิธีการเปิดกิจกรรมฮะง่ายๆเลยกดไปที่ไปยัง quest ฮะเพื่อนๆจะต้องไปทำ quest เปิดกิจกรรมให้เรียบร้อยก่อนนะฮะก็สำหรับในส่วนของ quest นะฮะก็ให้เรากลับมาที่เมืองมอสแซอีกครั้งนึงฮะมาคุยกับ NPC คนนี้เลยที่หน้าร้านอาหาร Good Hunter นะฮะเพื่อนๆก็สามารถคุยกับ NPC ฮะคนนี้ไปได้เรื่อยๆเลยเนื้อหาของ quest ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายฮะเพื่อนๆสามารถมาอ่านได้หรือว่าจะ skip ก็ได้เช่นเดียวกันฮะตรงนี้ก็เล่นเรื่องให้จบฮะกิจกรรมก็จะปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะเมื่อเรานะฮะทำการคุยกับ NPC คนเมื่อกี้จบเรียบร้อยแล้วนะฮะเขาก็จะเด้งหน้าฮะแนะนำ gameplay ขึ้นมาให้ตรงนี้เลยฮะในตรงนี้ฮะเขาบอกว่าในช่วงเวลากิจกรรมฮะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำการเครื่องปรุงหรือว่าปรุงรสฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถฮะเพิ่มเครื่องปรุงเข้าไปจากอาหารแสนอร่อยเนี่ยจะกลายเป็นอาหารแบบหอมกรุ่นนะฮะคือแบบด้านล่างเลยอาหารแบบหอมกรุ่นเนี่ยสามารถฮะเอาให้ตัวละครในการน้ำชานะฮะไปชิมได้แล้วจะได้รับฮะ EXP ค่าความประทับใจ หรือว่าค่าสนิทของตัวละครฮะซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยเขาก็จะมีเมนูฮะที่ชอบเนี่ยแตกต่างกันออกไปด้วยเพื่อนๆก็ต้องไปดูว่าตัวละครเนี่ยแสดงท่าทีแบบไหนตอนกินอาหารอะไรเข้าไปนั่นเองเนาะในส่วนตรงนี้ก็ไม่ยากเลยนั่นเองนะฮะแล้วก็สลับต่อมาฮะมาดูทางด้านของ gameplay บ้างเวลาเล่นฮะก็ง่ายมากเลยมันจะมีสูตรฮะหรือว่าเมนูขึ้นมาให้เราด้านบนฮะเราจะต้องใส่ฮะเมนูหรือว่าสูตรด้านล่างเนี่ยให้ตรงตามลำดับด้านบนที่มันเลื่อนมาเรื่อยๆฮะซึ่งหลอดตรงนี้เนี่ยมันจะเลื่อนไปมาเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆต้องกดปุ่มคลิกฮะหรือว่ากดปุ่มใส่ลงไปเนี่ยให้ตรงจังหวะหลอดเหลืองตรงกลางพอดีฮะมันก็ต้องใส่ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยจนหมดเนาะอันนี้ก็จะเป็นการเล่นแบบประมาณนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็สลับต่อมานะฮะมันจะมีแถบฮะไว้จำกัดจำนวนครั้งของเราอยู่ฮะก็คือรูปช้อนด้านล่างตรงนี้เนาะซึ่งหลอดฮะเลื่อนๆไปเนี่ยเลื่อนไปกับ1ครั้งเนี่ยมันจะค่อยๆฮะหายไปเรื่อยหายไปเรื่อยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยต้องรีบกดใส่วัตถุดิบเหมือนกันฮะแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนเนี่ยรีบเกินไปฮะกดพลาดกดไม่โดนใส่ผิดลำดับเนี่ยมันก็จะหายไปเลย1อันเช่นเดียวกันเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนเนี่ยหมดก่อนและปรุงรสยังไม่เสร็จเนี่ยแปลว่ามันจะล้มเหลวเลยนั่นเองนะฮะแล้วก็สลับต่อมานะฮะจำพวกวัตถุดิบหรือว่าสูตรอาหารที่เราใช้ทำเนี่ยก็สามารถซื้อได้ฮะตามร้านค้าหรือว่าเก็บได้จากตามป่าเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็สลับต่อมาฮะสุดท้ายแล้วก็คือการเอาอาหารฮะไปให้ตัวละครในกาน้ำชาชิมนะฮะตรงนี้เนี่ยจะให้ได้เฉพาะในกาน้ำชาเท่านั้นนะฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีเรื่องของการประทับใจด้วยก็คือถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยจะเป็นทางด้านซ้ายมือเนาะเป็นรูปหัวใจฮะถ้าเกิดว่าไม่ชอบเนี่ยก็เป็นทางด้านขวามือแบบนี้นั่นเองนะฮะเมื่อเรานะฮะทำการดูการแนะนำ gameplay เมื่อกี้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ให้กลับเข้ามาที่หน้ากิจกรรมอีกครั้งหนึ่งเนาะในส่วนตรงนี้ก็กิจกรรมฮะทำการปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองฮะผมจะพาไปดูกันที่รายละเอียดของกิจกรรมกันก่อนเลยนะฮะเมื่อเข้ามาถึงฮะมันจะมีฉากให้เพื่อนเล่นเนี่ยอยู่ที่7ฉาก7การท้าทายหรือว่า7เมนูด้วยกันฮะโดยจะเปิดฮะทีละเมนูไปเรื่อยๆเลยฮะทีละ1วัน1วัน1วันฮะจนประมาณ 5-6 วันก็จะเปิดครบฮะเหมือนเดิมเลยเพื่อนๆสามารถดองเอาไว้ฮะ 5-6 วันคอยมาทำทีเดียวก็ได้เช่นเดียวกันฮะเพราะว่ามันทำแป๊บเดียวฮะทำไม่นานเนาะอย่างเช่นวันนี้ฮะวันแรกเป็นเมนูที่1ฮะเขาก็จะบอกเราว่าเราต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างถ้าเกิดเพื่อนเนี่ยไม่มีก็ต้องไปหาเก็บหรือว่าไปหาซื้อนะฮะถ้าเกิดว่ามีครบแล้วสามารถกดปรุงรสหรือว่ากดปรุงอาหารได้เลยนะฮะเดี๋ยวส่วนตรงนี้ฮะผมจะลองกดปรุงรสเลยดีกว่านะฮะอ่ะเริ่มฮะ มันสามารถเล่นได้เลยฮะตรงนี้ฮะเพื่อนๆสามารถกดปุ่ม space หรือว่ากดปุ่มคลิกก็ได้ฮะใส่ให้ตรงเนาะอ่ะอันแรกฮะอัน2ฮะอัน3ฮะเรียบร้อยจบแล้วฮะ ง่ายมากแล้วก็เร็วมากฮะนี่ฮะเราได้มาแล้ว1อันฮะซึ่งเราต้องทำแบบนี้ฮะ 1/3 เนาะต้องเล่นให้ครบนะฮะอ่ะผมจะท้าทายให้ครบ3อันเลยเอาอีกฮะ จะกดแบบช้าๆนะเพื่อนๆจะรอช้าๆก็ได้ฮะใครที่มันเร็วไปฮะรอมันเด้งไปก่อนครั้งหนึ่งฮะเด้งกลับมาฮะก็กดปุ๊บอันนี้ก็ได้ฮะเอาชัวร์ฮะเด้งกลับมาฮะสีแดงปุ๊บแล้วก็สีม่วงฮะเอาชัวร์ฮะตรงนี้ต้องกดให้โดนฮะปุ๊บ ประมาณนี้ฮะใครจะเอาชัวร์ก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่ากดผิดเนี่ยมันจะไม่ได้มันจะเสียไปเลยฮะเพื่อนๆก็ต้องกดให้ถูกเนาะแล้วก็สังเกตด้านล่างด้วยฮะรูปช้อนอย่าให้มันหมดนะฮะตรงนี้ก็ไม่ยากเลยถ้าล้มเหลวก็แค่ท้าทายใหม่ฮะ ไม่ยากเลยฮะปุ๊บลงไปฮะปุ๊บแล้วก็สีแดงแล้วก็สีม่วงฮะตรงนี้ก็ชิวๆเลยนะฮะจบแล้วฮะซึ่งลำดับเนี่ยที่มันโผล่ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นการสุ่มนะบางทีก็อยู่ซ้ายอยู่ขวาฮะอันนี้ก็ไม่ยากอยู่เลยฮะเมื่อเราทำการเงื่อนไขฮะครบแล้วเท่านี้เนี่ย3รอบฮะเราจะได้รับฮะของรางวัลครบเรียบร้อยแล้วในส่วนของตรงนี้ฮะซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถกดท้าทายอีกครั้งหนึ่งได้ฮะมันก็จะได้ผงเจ้าอันนี้เพิ่มเติมฮะซึ่งผงอันนี้เนี่ยสามารถเอาไปฮะปรุงอาหารแบบหอมกรุ่นได้เอาไว้ให้ตัวละครในการน้ำชาได้เช่นเดียวกันฮะแล้วก็สำหรับในส่วนต่อมานะฮะผมจะพาเพื่อนฮะมาทำอาหารแบบพิเศษกันเป็นแบบหอมกรุ่นฮะเพื่อนๆกดมาที่ด้านซ้ายมือด้านล่างตรงนี้เลยฮะมันจะใช้วัตถุดิบฮะ4อันหรือว่า3อันที่เพื่อนๆเล่นไปเมื่อกี้นี้เนาะเอามาทำให้อาหารเนี่ยแบบพิเศษฮะให้กลายเป็นอาหารหอมกรุ่นฮะและก็จะสามารถฮะเอาไปให้ตัวละครในการน้ำชาได้ด้วยนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถทำได้ฮะเมนูไหนก็ได้เอาตามใจชอบเลยฮะผมจะเลือกเป็นเมนูอันนี้แล้วกันเนาะแล้วก็กดปรุงเลยฮะ เรียบร้อยฮะมันก็จะกลายเป็นอาหารแบบหอมกรุ่นฮะชิลๆเลยอันนี้ก็เลือกได้เลยฮะว่าจะเอาอันนี้บ้างเอาอันนี้ไปบ้างฮะแล้วก็อีกอันนึงขอเป็นสีเขียวบ้างแล้วกันเนาะเป็นอันนี้ฮะผมเลือกไป3อันนะฮะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะลองฮะเข้าไปในการน้ำชาแล้วก็ลองฮะเอาอาหารเนี่ยไปให้ตัวละครในการน้ำชาดูว่ามันให้ยังไงว่ามันเป็นยังไงนั่นเองนะฮะโอเควันนั้นตอนนี้แล้วก็เข้ามาอยู่กันที่ในกาน้ำชาของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะผมจะลองฮะเอาอาหารให้ตัวละครเลยนะฮะเริ่มจากตัวละครของเดย่าก่อนนะฮะแล้วก็กดคุยกับตัวละครเลยฮะมันจะมีหัวข้อให้เลือกขึ้นมาฮะนั่นก็คือลองชิมสิ่งนี้ดูหน่อยสิแล้วกดอันที่อันแรกเลยฮะมันก็จะขึ้นเมนูมาให้เลือกฮะ3เมนูที่ผมได้ทำไปเมื่อกี้ฮะผมจะเลือกกันที่เมนูอันแรกเลยดีกว่าฮะแล้วกดใส่ไปเลยฮะกดส่งมอบฮะ
この場所は快適だけど、おや。
เท่านี้ฮะเราก็จะดูฮะปฏิกิริยาของเดย่าฮะก็จะบอกว่าถ้ามองว่าอาหารนี้เป็นอาหารแห้งก็อร่อยอยู่ฮะเราก็สามารถดูว่าตัวละครชอบไม่ชอบฮะผมว่าทรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ชอบฮะแต่ว่าเราก็จะได้
うん。健康食だと思って食えば悪くない味だ。
EXP นะเราได้ EXP อยู่ดีฮะแม้ว่าตัวละครเนี่ยจะชอบหรือเปล่านะฮะกดไปที่เดย่าอีกรอบนะฮะผมจะลองกันที่อีกเมนูหนึ่งดีกว่านะฮะเมื่อกี้เมนูแรกไปแล้วนะฮะเมนูที่2ฮะผมจะให้เป็นอันนี้เลยฮะเป็นสีเขียวบ้างฮะก็กดส่งมอบเลยฮะ
この場所は快適だけど、おや。
うん。
ในส่วนของตรงนี้ฮะมันก็จะได้
蛍光色だと思って食えば
EXP ไปแล้วฮะซึ่งบทพูดเป็นเหมือนเดิมเลยแปลว่าเดย่าเนี่ยก็อาจจะไม่ชอบอาหารเซตนี้หรือว่าอาหารชุดนี้เช่นเดียวกันแต่เพื่อนไม่ต้องซีเรียสฮะยังไงเนี่ยมันก็จะได้
悪くない味だ。
EXP เท่าเดียวเท่าเดิมเหมือนกันเลยฮะก็ประมาณนี้เลยผมก็จะส่งอีกอันนึงเลยฮะเอาให้มันครบๆไปเลยดีกว่าฮะ
この場所はおや。
เอาให้ครบเลยฮะเมนูสุดท้ายไม่รู้ว่าจะชอบหรือเปล่าฮะผมทำมาคล้ายๆกันหมดเลยฮะ ส่งมอบไปเลยฮะ เพิ่มขึ้นแล้วฮะ EXP ตรงนี้ฮะก็เหมือนเดิมหมดเลยฮะเพื่อนๆต้องไปหาเมนูที่ชอบฮะ3อันนี้คือเนย่าไม่ชอบเลยนั่นเองนะฮะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ให้เรากลับเข้ามาที่หน้ากิจกรรมอีกครั้งหนึ่งฮะในส่วนตรงนี้ฮะ
蛍光色。
EXP ของตัวละครเนี่ยเพื่อนๆอย่าคิดว่ามันสามารถส่งได้เรื่อยฮะแต่ว่าสแปมทำสแปมทำส่งเป็น 10 20 อัน 30 อันเนี่ยก็คือไม่ได้นะมันจะมีจำกัดแต่ละวันด้วยฮะอย่างเช่นวันแรกเนี่ยมันจำกัดกันที่ 3/3 ฮะเมื่อกี้นี้ผมส่งไปแล้ว3อันฮะหมายความว่าเราจะไม่สามารถส่งอีกได้แล้วฮะถามว่าส่งอีกได้ไหมส่งอีกได้ฮะแต่ว่ามันจะไม่ได้รับ EXP แล้วฮะก็คือมันเต็มแล้วล่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆฮะไม่ต้องตกใจเลยมันสามารถดองได้ฮะอย่างเช่นวันแรกเนี่ยจะเป็น 3/3 พอวันต่อไปเนี่ยความจุเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นฮะเป็น 6 เป็น 7 เป็น 8 เป็น 10 เป็น 20 ก็จุไปเรื่อยๆยันจบเลยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถดองเอาไว้ทำทีเดียวส่งทีเดียวในวันสุดท้ายได้เช่นเดียวกันเนาะตรงนี้ก็จะไม่ใช่3แล้วก็เสียไปฮะจะเก็บสะสมไปได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนเลยฮะจะส่งตอนไหนอะไรยังไงนั่นเองเนาะก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็สำหรับในส่วนต่อไปฮะเรามาดูกันที่ของรางวัลกันดีกว่าฮะของรางวัลฮะได้เยอะมากเลยฮะก็จะได้ฮะวันละ60 Primogem และก็เป็นสมุดเม็ดโมราด้วยฮะอัพเลเวลตัวละครด้วยอัพพรสวรรค์ skill ก็มีเหมือนกันนะฮะเรารับไปเลยฮะซึ่งตรงนี้ฮะมีทั้งหมดอยู่ที่7ฉาก7การท้าทายด้วยกันเนาะเท่ากับว่าเราจะได้ฮะ Primogem จากกิจกรรมอันนี้ฮะ420 Primogem กับสมุดอัพพรสวรรค์สมุดอัพเลเวลแล้วก็เป็นโมราด้วยเรียกได้ว่าเล่นง่ายมากเล่นแค่แป๊บเดียวแถมเอาฮะอาหารไปให้ได้ EXP ให้กับตัวละครอีกฮะ Primogem ก็ได้กิจนี้คือค่อนข้างคุ้มค่ามากๆเลยนั่นเองเนาะโอเคมานะก็จบแล้วฮะสำหรับการไกด์กิจกรรมในวันนี้ฮะเราจะมาดูสรุปช่วงท้ายกันสักนิดนึงดีกว่าเนาะสรุปคร่าวๆเลยฮะสำหรับกิจอันนี้ฮะเป็นกิจที่เราเนี่ยเข้าไปปรุงรสใครที่เคยเล่นฮะมันเล่นเหมือนเดิมเลยกับกิจครั้งก่อนฮะส่วนใครไม่เคยเล่นก็เล่นง่ายมากเลยฮะมันจะมีอาหารฮะหรือว่าเมนูมาให้เราทำฮะอยู่ที่7เมนูด้วยกันเราก็ทำไปเรื่อยฮะทีละวันสามารถดองเอาไว้ได้ฮะ 5-6 วันมาทำทีเดียวก็ได้เช่นเดียวกัน gameplay ง่ายมากเลยฮะกดใส่ส่วนผสมให้ถูกต้องตามที่มันเรียงมาให้ฮะเท่านี้เองก็จบแล้วฮะพอได้ส่วนผสมฮะเพื่อนฮะสามารถเอามาปรุงรสเป็นอาหารแบบพิเศษได้เป็นหอมกรุ่นได้ฮะแล้วก็เอาไปให้ฮะตัวละครในกาน้ำชาจะได้ EXP ความประทับใจด้วยนะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะมีจำกัดฮะซึ่งการจำกัดตรงนี้ฮะมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นฮะใครที่ไม่รีบเนี่ยเล่นวันสุดท้ายไว้ให้ทีเดียว 20 จาน 10 กว่าจานเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันเนาะตรงนี้นะฮะส่วนใครที่ให้เต็มแล้วเนี่ยอยากจะให้เพิ่มเพื่อดูปฏิกิริยาตัวละครเนี่ยว่ามันแตกต่างจากเดิมไหมเนี่ยก็สามารถให้ได้เช่นเดียวกันเพียงแต่ว่า EXP เนี่ยเราจะไม่ได้รับแล้วเนาะแล้วก็ส่วนสุดท้ายฮะก็คือของรางวัลให้เยอะมากเลย 420 Primogem สมุดโมราอัพพรสวรรค์อัพเลเวลด้วยฮะกิจนี้ก็เล่นง่ายค่อนข้างคุ้มค่ามากเลยเพราะฉะนั้นฮะก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมฮะทำเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมว่าทำแล้วเอาไปให้ตัวละครในกาน้ำชาด้วยนะถ้าเกิดว่าเพื่อนเนี่ยดองเอาไว้แล้วหมดระยะเวลากิจกรรมฮะจะไม่สามารถเอาอาหารไปให้ตัวละครในกาน้ำชาได้แล้วนะต้องให้ในช่วงเวลากิจกรรมเท่านั้นนั่นเองเนาะเข้าค่ากิจกรรมนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะเหมือนเดิมเลยใครที่มีคำถามฮะอะไรสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้ที่ล่างคลิปนี้เลยนะฮะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและก็ลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย
つれづれなるままに引く足すずりに向かり。